สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนแผนภาพเวนน์ ออยเลอร์กันนะคะ อ่าเริ่มจากทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิก และบอกว่ามีเซตใดบ้างที่เท่ากัน อ่าโดยครูกำหนดเซตมาให้สามเซต ซึ่งเป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขนะคะ โดยเซต A เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนนับ และ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง คูณ x ลบสอง คูณ x ลบสาม เท่ากับศูนย์ ส่วนเซต B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม และ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง คูณ x ลบสอง คูณ x ลบสาม เท่ากับศูนย์ เซต C เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง และ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง คูณ x ลบสอง คูณ x ลบสาม เท่ากับศูนย์ จากเงื่อนไขจะเห็นว่าเป็นเงื่อนไขที่เขาเป็นสมการที่เขาแยกตัวประกอบมาให้เราแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็สามารถหาค่า x ได้เลย เริ่มจากตัวแรกนะคะ ค่า x มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ตัวที่สอง ค่า x มีค่าเท่ากับสอง ตัวที่สาม ค่า x มีค่าเท่ากับสาม ซึ่งเมื่อมาดูแล้วจากเงื่อนไขบอกว่า x เป็นสมาชิกของจำนวนนับ ดังนั้น x ของเราในที่นี้นะคะ ก็คือมีค่าเท่ากับเซตของสอง สาม นะคะ ดังนั้นเซต A ก็เลยเท่ากับเซตของสอง สาม นั่นเอง ต่อไปเซต B นะคะ เงื่อนไขเดิมและจากเงื่อนไขค่า x บอกว่าเป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นค่า x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับสองกับสาม เช่นกันนะคะ และเซต C บอกว่า x เป็นสมาชิกของจำนวนจริงนะคะ ซึ่งทั้งสามค่า หนึ่งส่วนสอง สอง และสาม เป็นจำนวนจริงนะคะ ดังนั้นเซต C ก็เท่ากับเซตของ หนึ่งส่วนสอง สอง และก็สาม ค่ะ ทีนี้ถามว่าเซตใดบ้างที่เท่ากันนะคะ ก็ได้ข้อสรุปก็คือเซต A กับเซต B นะคะ ที่เท่ากันเพราะมีสมาชิกเหมือนกัน อ่า ทีนี้จากตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ เซต A เขากำหนดขอบเขตให้เป็นจำนวนนับ เซต B กำหนดขอบเขตให้เป็นจำนวนเต็ม และเซต C กำหนดขอบเขตให้เป็นจำนวนจริง ซึ่งเราเรียกขอบเขตตรงนี้ว่าเอกภพสัมพัทธ์ หรือใช้สัญลักษณ์แทนก็คือตัว U นะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะนำเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยมาเขียนแผนภาพเวนน์ ออยเลอร์นะคะ ทีนี้แล้วแผนภาพเวนน์ ออยเลอร์เนี่ยคืออะไรนะคะ แผนภาพเวนน์ ออยเลอร์ก็คือเป็นแผนภาพที่ใช้แทนเซตนะคะ เพื่อช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจถึงความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันระหว่างเซตต่างๆได้ง่าย และชัดเจนยิ่งขึ้น ตามปกติเนี่ยเราจะนิยมเขียนแทนเอกภพสัมพัทธ์ด้วยรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ส่วนเซตต่างๆที่เป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ เราจะเขียนแทนด้วยรูปวงกลม หรือรูปวงรีนะคะ หรือรูปปิดใดๆก็ได้ คำว่ารูปปิดใดๆก็ได้อย่างเช่น สามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยมนะคะ หรือเป็นสัญลักษณ์ที่เขียนเป็นเส้นแล้วเอามาเส้นมาชนกันให้เป็นรูปนะคะ อย่างเงี้ยเราเรียกว่ารูปปิดนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะในการเขียนเซตในการเขียนแผนภาพเวนน์ออยเลอร์นะคะ จะนิยมใช้รูปวงกลมแทนเซตนะคะ ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเป็นตัวอักษรในภาษาอังกฤษ เซต A เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นอักษรในภาษาอังกฤษสี่ตัวแรก ก่อนอื่นเราจะเขียนเอกภพสัมพัทธ์แบบแจกแจงสมาชิกก่อน นั่นก็คือ A B C จนถึง Z และอักษรสี่ตัวแรกในภาษาอังกฤษก็คือ A B C D นะคะ เราจะเริ่มจากเขียนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ แทนเอกภพสัมพัทธ์แบบนี้ โดยเขียนสัญลักษณ์ของเอกภพสัมพัทธ์ไว้มุมล่างขวาเสมอนะคะ จากนั้นก็จะเขียนอาจจะเขียนแผนภาพของเซต A นะคะ ซึ่งเราจะใช้รูปวงกลมแทนเซต A เวลาเขียนเราจะเขียนชื่อเซตด้วยนะคะทุกครั้ง จากนั้นเราก็จะเติมสมาชิกของเซต มีเซตอ่าเซต A มี A B C D เราก็นำมาเขียนได้เลย นอกนั้นนะคะ เป็นเอกภพสัมพัทธ์ก็คือเราจะใช้เราจะเขียนข้างนอกนะคะ ดังนั้นก็จะมี E F G ไปจนถึง Z นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นจำนวนที่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะใช้สัญลักษณ์จุดจุดจุดแทน ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะว่าข้างนอกมีอะไรบ้างนะคะ ดังนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สอง กำหนด u เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วก็จุดจุดจุดนะคะ ก็คือ u ก็จะเป็นเซตของจำนวนนับหรือจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะคะ และ a เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกที่มากกว่า ห้า แต่น้อยกว่า เก้า และ b เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าไม่เกิน ห้า นะคะ ดังนั้นถ้าเขียนเซต A แบบแจกแจงสมาชิกก็จะได้ A เท่ากับเซตของ หก เจ็ด แปด และ B ก็จำนวนที่ไม่เกิน ห้า ก็คือนับ ห้า ด้วยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งถึงห้า จากนั้นเราก็จะเขียนเอกภพสัมพัทธ์ค่ะ อ่า แล้วก็เขียนเซต A กับเซต B นะคะ ทีนี้เราสังเกตว่าเซต A กับเซต B เนี่ย ไม่มีสมาชิกที่ใช้ร่วมกันเลย ดังนั้นครูก็จะเขียนเซต A กับเซต B แยกกันแบบนี้นะคะ ตัวแทนเซต A อันนี้คือคือตัวแทนเซต B จากนั้นเราก็จะเอาสมาชิกมาเติม A ก็มี หก เจ็ด แปด B ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ และข้างนอกนี้นะคะ ก็คือเอาเอกภพสัมพัทธ์ที่เหลือมาเขียน เนื่องจากว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือเอกภพสัมพัทธ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีละ ดังนั้นข้างนอกก็จะเหลือ อ่า เก้า จนถึง เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ไปเรื่อยๆ ไม่มีสิ้นสุดนะคะ อ่า ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สามกันค่ะ กำหนด u เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า สิบแปด a เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง b เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนคี่บวกที่น้อยกว่า เก้า จงเขียนแผนภาพของเวนออยเลอร์แทนเซต ค่ะ ก่อนที่เราจะเขียนแผนภาพ เราก็ต้องรู้ก่อนว่า u มีสมาชิกอะไรบ้าง ก็ต้องเขียนเซต u ให้เป็นแจกแจงสมาชิกก่อนนะคะ ดังนั้นจำนวนนับที่น้อยกว่า สิบแปด ก็คือ หนึ่งถึงสิบเจ็ด นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปถึง สิบเจ็ด A เท่ากับเซตของจำนวนนับที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง นั่นก็คือ หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึง สิบสอง และ B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนคี่บวกที่น้อยกว่า เก้า จำนวนคี่บวกก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็จะเขียนแผนภาพโดยใช้สี่เหลี่ยมนะคะ แทนเอกภพสัมพัทธ์ แล้วเราจะเขียนเซต A กับเซต B ทีนี้ถ้าเราสังเกตนะคะ เซต B เนี่ยมีสมาชิกคือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ซึ่งพบว่าเป็นสมาชิกของเซต A ด้วยนะคะ ดังนั้นเซต B ก็เลยเป็นสับเซตของเซต A เวลาเราจะเขียนแผนภาพ เราจะเขียนวงกลมอยู่สองวง คือวงกลม A กับวงกลม B โดยเขียนวงกลม B ให้อยู่ในวงกลม A นะคะ แบบนี้ เพราะว่า B เป็นสับเซตของ A ดังนั้นสมาชิกทุกตัวของเซต B เนี่ยจะเป็นสมาชิกของเซต A ก็เลยใช้แผนภาพนี้แทนนะคะ B จะอยู่ใน A นั่นเอง จากนั้นเราก็จะเติมสมาชิกลงไป B มี หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ส่วน A นะคะ เราก็จะเอาสมาชิกของ A ที่เหลือมาเติมนะคะ เพราะว่า หนึ่ง มีแล้วเนาะ ต่อไปเหลือ สอง นะคะ สาม มีแล้ว อ่า สี่ ไม่มีเขียน สี่ ห้า มีแล้ว ต่อไป หก แปด นะคะ แล้วก็ สิบ เอ่อ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ แบบนี้ ส่วนข้างนอกเราก็จะเขียนเอกภพสัมพัทธ์ที่เหลือนะคะ ตอนนี้เรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ละนะคะ เพราะนั้นข้างนอกก็จะเหลือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สี่ค่ะ กำหนดเอกภพสัมพัทธ์เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม จุดจุดจุด ซึ่งก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะคะ เซต A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เซต B เท่ากับเซตของ สอง สี่ หก แปด สิบ เรามาเขียนแผนภาพแทนนะคะ เริ่มจากเซต อ่า อ่า เริ่มจากเขียนรูปสี่เหลี่ยมก่อน ซึ่งแทนด้วยเอกภพสัมพัทธ์นะคะ จากนั้นเราสังเกตนิดนึง A กับ B มีสมาชิกที่ใช้ร่วมกันไหม อ่า ซึ่งปรากฏว่ามีนะคะ สมาชิกที่ใช้ร่วมกันของ A กับ B ก็คือเลขสองกับเลขสี่นะคะ ดังนั้นเวลาเขียนแผนภาพ เราก็จะเขียน A กับ B นะคะ ทับกันบางส่วนแบบนี้นะคะทำไมถึงต้องเขียนทับกันบางส่วนแบบนี้ เนื่องจากว่า A กับ B เนี่ยมีสมาชิกที่ใช้ร่วมกันเพียงบางตัวนะคะ เพียงบางส่วน ดังนั้นเราก็จะเขียนแบบนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้อะไรล่ะที่ใช้ร่วมกันระหว่าง A กับ B เมื่อกี้เราหาแล้วก็คือเลขสองกับเลขสี่นะคะ ครูก็จะนำเลขสองกับเลขสี่เนี่ยมาเขียนก่อนตรงกลางนะคะ แบบนี้ ทีนี้มาดูวงกลม A ที่เหลือนะคะ เนื่องจากว่า A เนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนเนาะ ดังนั้นสมาชิกรวมกันจะต้องมีค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งสองกับสี่เราเขียนไปละ เพราะนั้น A ที่เหลือเราก็เอามาเติมนะคะ ก็จะมี หนึ่ง สาม ห้า อ่า ครูก็นำมาเขียน ซึ่งถ้าเราดูภาพรวมวงกลม A ก็จะมีสมาชิกครบทุกตัว ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ส่วนเซต B นะคะ มีสมาชิกอยู่ด้วยกันห้าตัวเช่นกัน สองกับสี่เขียนไปละนะคะ ที่เหลือก็จะเหลือ หก แปด สิบ เราก็นำมาเติม แบบนี้นะคะ ทีนี้ข้างนอกเราก็จะเขียนเอกภพสัมพัทธ์ที่เหลือนะคะ ทีนี้ข้างในมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขาดเลขเจ็ด ก็เติมเลขเจ็ดไว้ข้างนอก แปด มีแล้ว เก้า ยังไม่มี สิบ มีแล้วต่อไปก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อรวมกันทั้งหมดในนี้นะคะ ก็จะเป็นเอกภพสัมพัทธ์ทั้งหมดเลย ตัวอย่างที่ ห้า ค่ะ ให้ U เท่ากับเซตของ A B C จุดๆๆจนถึง Z A เท่ากับเซตของ W X Y Z B เท่ากับเซตของ M N O C เท่ากับเซตของ S T U V นะคะ เราก็จะเริ่มจากเขียนสี่เหลี่ยมแทนเอกภพสัมพัทธ์นะคะ จากนั้นมาดูว่าเซต A B C มีสมาชิกร่วมกันไหม ซึ่งปรากฏว่าทั้งสามเซตไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย ดังนั้นครูก็จะเขียนเซตวงกลมนะคะ แทนเซต A B C ที่เป็นวงกลมที่แยกกันนะคะ แบบนี้ แล้วค่อยเติมสมาชิกในเซตนะคะ เริ่มจากเซต A นะคะ มี W X Y Z นะคะ เซต B มี M N O แล้วก็เซต C มี S T U V นะคะ จากนั้นข้างนอกนี้เราก็จะเขียนเอกภพสัมพัทธ์ที่เหลือ ตอนนี้ที่ไม่มีในวงกลมก็จะมี A B C D E F G H I J K L เพราะนั้นก็คือจะมี A B C ไปจนถึง L นะคะ แล้วก็ M N O มีแล้วอยู่ข้างในนะคะ M N O เพราะนั้นที่ไม่มีก็คือ P Q R S T U V อยู่แล้ว W X Y Z อยู่แล้ว ดังนั้นข้างนอกก็จะมีแบบนี้นะคะ ก็จะมี A B C ไปจนถึง L แล้วก็มี P มี Q มี R นั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่ หก ค่ะ กำหนดให้ U เท่ากับเซตของ A B C ไปจนถึง Z A เท่ากับเซตของ A B C D B เท่ากับเซตของ B C E F G C เท่ากับเซตของ A C F I จงเขียนแผนภาพของเวนน์ ออยเลอร์แทนเซตนะคะครูก็เริ่มจากเอกภพสัมพัทธ์ก่อน จากนั้นเรามาสังเกต A B C ว่ามีสมาชิกร่วมกันไหมอ่าซึ่งปรากฏว่าทั้งสามเซตมีสมาชิกร่วมกันก็คือ C นะคะ และ A กับ B ก็มีสมาชิกร่วมกันนะคะ ซึ่งก็คืออะไรเนี่ย B กับ C ใช่ไหมคะ แล้วก็ B กับ C มีสมาชิกร่วมกันก็คือ C กับ F ถูกต้องไหมคะ และ A กับ C มีสมาชิกร่วมกันก็คือ C กับอ่า A กับ C นะคะ ดังนั้นเวลาเราเขียนแผนภาพเราจะเขียนวงกลมตัดกันบางส่วนแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยมาพิจารณาทีละส่วน เริ่มจากส่วนตรงกลางก่อน ส่วนนี้เป็นส่วนที่ A B และ C ใช้สมาชิกร่วมกันนะคะ ดังนั้นเราก็มาดูว่าสมาชิกที่ใช้ร่วมกันระหว่าง A B C มีอะไรนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เรามองเห็นแล้วก็คือตัว C นั่นเองนะคะ ดังนั้นครูก็จะนำ C ตรงเนี้ยมาเขียนตรงกลางก่อนเพื่อนนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆ ใช้ไปสามเซตที่มี นะคะ ก็เริ่มจาก A กับ B ก่อน สองส่วนนี้นะคะ สมาชิกที่ใช้ร่วมกันระหว่าง A กับ B ก็คือ มี C อยู่แล้วแน่นอนนะคะ และก็มี B นะคะ ดังนั้น A และ B ที่มีสมาชิกร่วมกันก็คือ B C ซึ่ง C เราเขียนแล้ว เพราะนั้นส่วนนี้เราจะเขียนเซต เขียน B นั่นเองนะคะ ต่อไปพิมาพิจารณาวงกลม A กับวงกลม C นะคะ สองส่วนนี้ทับกันนะคะ ก็คือเป็นส่วนที่ใช้สมาชิกร่วมกัน ซึ่งก็คืออะไร A กับ C มี C อยู่แล้ว มีอะไรเหมือนกันอีก มี A นะคะ เพราะนั้นจะเห็นว่า A กับ C เป็นสมาชิกที่ใช้ร่วมกัน ดังนั้น C ครูเขียนแล้ว ตรงนี้ครูก็เขียน A ต่อไปมาดูวงกลม B กับวงกลม C นะคะ B และ C มีสมาชิกร่วมกันคือ B กับ C มี C แน่นอน แล้วก็มี F นะคะ สีม่วงนี่นะ เส้นใต้สีม่วงนะคะ ดังนั้นครูก็นำ F กับ C ไปเขียนในแผนภาพ ซึ่ง C เราเขียนแล้ว ดังนั้นตรงนี้ก็จะใส่ F นะคะ อ่า ทีนี้ในภาพรวมของวงกลม A นะคะ วงกลม A จะแบ่งเป็น สี่ ส่วน ตอนนี้มีสมาชิกอยู่แล้ว สาม คือคือ A B C นะคะ เพราะนั้นส่วนที่ไม่เหมือนใครเลยไม่ซ้ำใครเลย เราจะเอามาใส่ที่ A อย่างเดียวตรงนี้นะคะ ส่วนเนี้ยเราเรียกว่า A อย่างเดียว ก็คือส่วนที่ไม่ทับกับใครเลย เราก็จะนำ D มาเติมนะคะ ส่วนนี้เหมือนกัน B มีสมาชิกอยู่ ห้า เขียนไปแล้ว สาม เพราะนั้นที่เหลือที่ยังไม่เติมก็คือ E กับ G และ C นะคะ มีสมาชิกอยู่ สี่ เติมไปแล้ว สาม เพราะนั้นเหลืออะไร ก็เหลือ I ที่ไม่เกี่ยวข้องกับใครเลยนะคะ ก็เอามาเติมตรงนี้นะคะ ได้ครบละนะคะ ในแผนภาพ A B C จากนั้นที่เหลือเราก็เอามาเติมในเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ซึ่งปรากฏว่ายังไม่มี มี A B C D E F G ไม่มี H ก็เขียน H นะคะ I มีแล้ว แล้วก็ J K นะคะ แล้วก็จะมี L M N แล้วก็มันเยอะนะคะ ครูก็ใช้อักษร ใช้สัญลักษณ์จุดๆๆแทนไปจนถึง Z นะคะ เมื่อรวมทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเท่ากับเอกภพสัมพัทธ์พอดีนะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่ เจ็ด นะคะ ถ้ากำหนด A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สาม ห้า B เท่ากับเซตของ สี่ ห้า หก เจ็ด C เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โดยที่ A B C เป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ จงเขียนแผนภาพของเวนออยเลอร์แทนเซต เริ่มจากแผนภาพก่อนนะคะ และสังเกต A กับ B ซึ่ง A กับ B มีส่วนที่ทับกันนะคะ ก็คือ มีสมาชิกที่ ซ้ำกันนะคะ ก็คือเลขห้า ดังนั้นครูก็เลยเขียนแผนภาพทับกันบางส่วนแบบนี้ แล้วก็นำเลขห้ามาใส่ตรงกลางนะคะ อ่าทีนี้ก่อนที่จะนำตัวเลขมาใส่มาดูก่อนนะคะ สังเกตเซต A มีสมาชิกคือหนึ่ง สาม ห้า ซึ่งหนึ่ง สาม ห้าเนี่ยอยู่ในเซต C และเซต B มีสี่ ห้า หก เจ็ด และก็พบว่าสี่ ห้า หก เจ็ด ก็อยู่ในเซต C ดังนั้นทั้ง A และ B เป็นสับเซตของเซต C นะคะ ดังนั้นครูก็เลยเขียนวงกลม C อยู่ข้างนอกของ A กับ B นั่นหมายความว่าทั้ง A และ B เป็นสับเซตของ C นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมสมาชิกละนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราทราบว่าเลขห้านะคะ เป็นเป็นสมาชิกที่ใช้ร่วมกันระหว่าง A กับ B ดังนั้นครูก็จะนำเลขห้าตรงนี้มาเติมตรงกลางนะคะ จากนั้นก็เติมสมาชิกของ A ที่เหลือก็คือหนึ่งกับสาม แล้วก็สี่ หก เจ็ด เป็นสมาชิกของ B นะคะ อ่า ทีนี้ข้างนอกนะคะ ก็จะเป็น C นะคะ ซึ่ง C เนี่ยเราเขียนไปละมีหนึ่ง หนึ่งมีแล้วนะคะ เพราะนั้นตัวที่ไม่เขียนก็จะเป็นเลขสองนะคะ เลขสามมีแล้ว สี่มีแล้ว ห้า หก เจ็ด ต่อไปเป็นเลขแปดนะคะ ต่อไปก็เป็นเลขเก้า ต่อไปก็เป็นเลขสิบนะคะ แล้วข้างนอกก็ต้องเป็นเอกภพสัมพัทธ์ ซึ่งในที่นี้เขาไม่ได้กำหนดว่าเอกภพสัมพัทธ์คืออะไร ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจ ซึ่งปกติถ้าเขาไม่กำหนดเอกภพสัมพัทธ์มาให้ ให้ถือว่าเอกภพสัมพัทธ์นั้นคือจำนวนจริงนะคะ เพราะนั้นข้างนอกเนี่ยก็คือจำนวนจริงทั้งหมดเลยที่อยู่ในนี้นะคะ มาดูสรุปการเขียนแผนภาพเวนน์ ออยเลอร์นะคะ กรณีแรกถ้า B เป็นสับเซตของ A นะคะ เราก็จะเขียนวงกลม B อยู่ในวงกลม A แบบนี้นะคะ อ่านว่า B เป็นสับเซตของ A แผนภาพที่เราวาดเราจะวาดแบบนี้กันนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาเขียนเงื่อนไขว่า A B เป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ ก็คือเซตทุกเซตที่อยู่ในนี้ก็คือเป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์อยู่แล้วนะคะ เนาะ ต่อไปถ้าสมมุติว่า A และ B เป็นเซตที่มีสมาชิกบางตัวร่วมกันนะคะ เราก็จะเขียนแผนภาพแบบนี้นะคะ ก็คือเขียนวงกลมสองวงทับกันบางส่วนแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือส่วนที่ใช้สมาชิกร่วมกันหรือมีสมาชิกเหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อไปถ้า A B และ C เป็นเซตที่มีสมาชิกร่วมกันนะคะ ก็คือมีสามเซต เวลาเราเขียนเซตเราก็จะเขียนแบบนี้นะคะ ก็คือทับกันบางส่วนทั้งสามเซตนะคะ หรือเขียนเหมือนสัญลักษณ์ของช่องเจ็ดสีนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ นั่นก็คือส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ A B C ใช้ร่วมกัน ส่วนนี้จะเป็นส่วนสองส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ B กับ C ใช้ร่วมกัน สองส่วนนี้เป็นส่วนที่ A กับ C ใช้ร่วมกัน และสองส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ B กับ C ใช้ร่วมกันนะคะ ดังนั้นเราก็เลยเขียนทับกันบางส่วนแบบนี้ แต่ถ้า A B และ C เป็นเซตที่ไม่มีสมาชิกเหมือนกันเลยนะคะ เราก็จะเขียนวงกลมทั้งสามวงนี้แยกกันแบบนี้นะคะ จะไม่เขียนตัดกันเนาะ ถามว่าถ้าเขียนตัดกันแล้วผิดไหม ก็ไม่ผิดนะคะ แต่เขาจะไม่นิยมเขียนเนื่องจากว่าถ้าเราเขียนไปแล้วปุ๊บ ในส่วนที่ตัดกันนั้นจะไม่มีสมาชิกอยู่เลยนะคะ เขียนได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนักเรียนจะได้เห็นตัวอย่างในการแก้ปัญหาเรื่องเซตนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเขียนแบบก่อนหน้าก็คือแบบนี้ แบบนี้นะคะ เวลาเราแก้ปัญหาเซตเราจะเขียนแบบนี้ก่อนนะคะ ซึ่งจะเจอในเรื่องถัดไปนะคะ อ่า เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ อ่า ต่อไปจบแล้วนะคะ อ่า แรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จวันนี้นะคะ บอกว่าทางเดียวในการเรียนคณิตศาสตร์ก็คือการฝึกทำโจทย์นะคะ เวลาเราเรียนกับครูแล้วถ้าเราไม่ทำโจทย์ก็เหมือนกับเรายังไม่ได้เรียนรู้นะคะ เราเรียนรู้ไปนิดนึง แต่ถ้าเราไม่ฝึกเลยเราก็จะอาจจะทำไม่ได้นะคะ ดังนั้นใครที่งานเยอะนะคะ งานเยอะก็ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆทำ แล้วก็ใครที่ง่วงนอนนะคะ เวลาเรียนออนไลน์แล้วง่วงนอนก็กลับไปนอนก่อน แล้วก็กลับมาเรียนอีกรอบนึง ซ้ำๆหลายๆรอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ